สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่าน มาเจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็มาเอารถบดขึ้นเทรลเลอร์อีกแล้วครับ ตามแก้งานให้เขาครับ วันที่ 2 วันนี้ก็น่าจะจบ ก็ลุงพลเหมือนเดิมครับ วันนี้รับหน้าที่ขับรถบดสั่นสะเทือนเจ้าซาไก จารย์พล ก็ช่วยๆ กันไปก่อนครับ จารย์พลก็ตำแหน่งประจำของแกก็ขับแมคโครครับ มาร์ค 6 เนี่ยผมก็ฟรีเครื่องรถเกรดอยู่ครับ สตาร์ทเครื่องเอาลมก่อน ก็จะขึ้นเทรลเลอร์เข้าไปข้างในป่านู่นแหละครับ ติดเขตชายแดนนู่นแหละในป่า แล้วก็เอามาฝากกับปั๊มเขาไว้ครับ ตรงนี้ ฝากปั๊มเขาไว้ นี่ ดูจารย์พลครับ ขึ้นเทรลเลอร์ ป๋าเบือยเราก็ไปเดินตามรถรีไซเคิลอยู่ครับ ทางนู้นไม่มีคน ขาดคนก็เลยให้ป๋าเบือยไป ลุงเดี๋ยวก่อน โอ้ มีปอปลาด้วย อ้าว ไป โอ้ เบียดมาข้างหนึ่ง อ้าว พอดับ นี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ จารย์พล รถเทรลเลอร์เราก็ฟูโซ่ครับ FN 527S 10 สปีด นี่ ยกบันไดขึ้นก่อนครับ แต่ก่อนก็ยังไม่มีบันไดครับ พอนี้เราย้ายรถบดย้ายอะไรบ่อยก็เลยติดตั้งบันไดให้สะดวกสบายขึ้น นี่เสร็จแล้ว ก็นู่นแหละครับ เข้าไปเก็บงานนิดหน่อยครับ เสริมหินคลุก กี่เที่ยวตรงนั้น สองเที่ยว ก็เข้าไปเก็บงานหน่อยก็เสร็จครับ ดีเรามา ซ่อมตรงนี้นิดหน่อย กับงานแก้งานให้เขาครับ ตรงนี้นิดหน่อยครับ ตรงนี้ 100 เมตร ก็เสริมหินคลุก เท่าไหร่เที่ยว สองเที่ยว สามเที่ยว ก็ไปครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ